สวัสดีค่ะ ดิฉันสมบัติ วัฒนไทย ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารสมบัติเพิ่มพูนแกลเลอรี ผลกระทบจากการเว้นระยะทางสังคมทำให้ไม่มีลูกค้าเข้ามาชมศิลปะที่แกลเลอรี่ การปิดเส้นทางการบินทำให้ขาดลูกค้าชาวต่างชาติ กิจกรรมเปิดนิทรรศการซึ่งเป็นกลยุทธ์ทางตลาดในการได้ลูกค้าและศิลปินกลุ่มใหม่ก็ไม่สามารถจัดได้ เพราะเป็นการรวมตัวของคนหมู่มาก ผลกระทบทางอ้อมทางเศรษฐกิจ คนจำนวนมากขาดรายได้ และความเชื่อมั่นในอนาคตทำให้งดการใช้จ่าย โดยเฉพาะสินค้าฟุ่มเฟือย การจัดการพฤติกรรมองค์กรทำให้ดิฉันสามารถมองเห็นโครงสร้างขององค์การและการบริการทำให้สามารถวิเคราะห์และวางแผนรูปแบบการจัดการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ New Normal ของธุรกิจ Art Gallery มีดังนี้ แกลเลอรี่จะเป็นการบริการตามเวลานัดหมายและกำหนดจำนวนผู้เข้าชม ทำความสะอาดอาคารอย่างสม่ำเสมอ วัดไข้พนักงานขาย ให้สวมใส่อุปกรณ์กันละอองฝอย ยืนเว้นระยะห่างจากผู้เข้าชม จัดเครื่องวัดไข้เจลแอลกอฮอล์แก่ลูกค้า และขอให้ลูกค้าสวมหน้ากากอนามัย พัฒนาการบริการและตลาดออนไลน์ ให้ครบวงจร รองรับพฤติกรรมลูกค้าซื้อสินค้าแบบไม่ต้องเดินทางค่ะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ